ความสำคัญของวันอาสารหาบูชาวันอาสารหาบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรกตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน8ในสมัยพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น4ประการคือ1เป็นวันที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรมเป็นครั้งแรกเรียกว่าปฐมเทศนาทรงแสดงธรรมชื่อธรรมจักกับปวัตตนสูตรแก่ปัญจวคีทั้งห้าที่ป่าอิสิป,ปตนะมลึกขทายวันเมืองพาราณสี 2. เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรกคือท่านโกนทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก 3. เป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือพระอัญญาโกนทัญญะภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานการบวชด,ด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา 4. เป็นวันที่พระรัตนตรยัย ครบองคศามบริบูรณ์ครั้งแรกในโลกคือมีทั้งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมปฐมเทศนามีหลักธรรมสำคัญสองประการคือ 1. มัชชิมาปฏิปทาหรือทางสายกลางเป็นข้อปฏิบัติที่เป็นกลางกลางถูกต้องและเหมาะสม ที่จะบรรลุถึงจุดหมายได้มิใช่การดาเนินชีวิตที่เอียงสุดสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งคือการหมกมุ่นในความสุขทางกายหมัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียงรวมความเรียกว่าเป็นการหลงเพลิดเพลินหมกมุ่นในกามาสุขหรือการมาสุขขันธิกาุโยก การสร้างความลำบากแก่ตนดำเนินชีวิตอย่างเลื่อนลอยเช่นบำเพ็ญตะบะการทรมานตนคอยพึ่งอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นซึ่งการดำเนินชีวิตแบบที่ก่อความทุกข์ให้ตนเหนื่อยแรงกายแรงสมองแรงความคิดรวมเรียกว่าอัตตะกิลมาฐานุโยดังนั้นเพื่อเละาเว้นห่าง จากการปฏิบัติทางสุดเหล่านี้ต้องใช้ทางสายกลางซึ่งเป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาโดยมีหลักปฏิบัติเป็นองค์ประกอบ8ประการเรียกว่าอาริยอัตถังคิกมักหรือมักมีองค์แปดได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิเห็นชอบคือรู้เข้าใจถูกต้องเห็นตามที่เป็นจริง 2. สัมมาสังกัปะดำริชชอบคือคิดสุจริตตั้งใจทำสิ่งที่ดีงาม 3. สัมมาวาจาเจรจาชอบคือกล่าวคำสุจริต 4. สัมมารกรรมันตะกระทำชอบคือทำการที่สุจริต 5. สัมมาอาชีวะอาชีพชอบคือประกอบสัมมาชีพ หรืออาชีพที่สุดจริต 6. สัมมาวายามะพยายามชอบคือเพียรละชั่วบำเพ็ญดี 7. สัมมาสติระลึกชอบคือทำการด้วยจิตสำนึกเสมอไม่เผลอพลาด 8. สัมมาสมาธิตั้งจิตมั่นชอบคือคงจิตให้แน่วแน่มั่นคง ไม่ฝุ้งซ่าน 2. อ,อริยสัจสี่ 4. แปลว่าความจริงอันประเสริฐของอาริยะซึ่งบุคคลที่ห่างไกลาจากทิเลสได้แก่ 1. ทุกข์ได้แก่ปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับมนุษย์บุคคลต้องกำหนดรู้ให้เท่าทัานตามความเป็นจริงว่ามันคืออะไรต้องยอมรับรู้ กล้าสู้น้าปัญหากล้าเผาชิญความจริงต้องเข้าใจในสภาวะโลกว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นไม่ยึดติดสสมุทยได้แก่เหตุเกิดแห่งทุกข์หรือสาเหตุของปัญหาตัวการสำคัญของทุกข์คือตัณหาหรือเส้นเชือกแห่งความอยาก ซึ่งสัมพันธ์กับปัจจัยอื่นๆ 3. นิโรธได้แก่ความดับทุกข์เริ่มด้วยชีวิตที่อิสระอยู่อย่างรู้เท่าทันโลกและชีวิตดำเนินชีวิตด้วยการใช้ปัญญา 4. มรรคได้แก่กระบวนวิธีแห่งการแก้ปัญหาอันได้แก่มรรคมีองค์8ประการที่ได้กล่าวไว้แล้วข้างตน้น เมื่อพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทราบถึงความสำคัญในวันอานสารหาบูชาแล้วดังนั้นขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนได้พึงนำหลักธรรมประทบเทศนานี้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขและเนื่องในวันสำคัญนี้จึงขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกัน ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักกับวัตนสูตรรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญภาวนาทำบุญถวายสังฆทานฟังพระธรรมเทศนาร่วมเวียนประทักษิณและตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตามคำสอนของพระบรมศาสดา